ในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผลบังคับใช้ ส่งผลให้สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย จะได้รับการยกระดับเป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอนาเชือก หรือกศน.อำเภอนาเชือก จะเปลี่ยนชื่อเป็นศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาเชือก หรือสกร.อำเภอนาเชือก มีหน้าที่จัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ สาม รูปแบบ ได้แก่ การเรียนรู้ตลอดชีวิต เรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ โดยมีการเปิดโครงการ เปิดบ้านวิชาการ Open House ในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อส่งเสริมการดำเนินงานด้านวิชาการแก่บุคลากรในสังกัด ให้มีความชัดเจน เป็นรูปธรรม และเป็นไปในทิศทางเดียวกัน พัฒนาศักยภาพด้านการแข่งขันวิชาการของสถานศึกษาทุกแห่ง และแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานของสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานสกร.จังหวัดมหาสารคาม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาเชือก เดิม ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอนาเชือก ร่วมขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ และสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดมหาสารคาม ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้การบริหารงานโดย นางคำล่าพันหนองว่า ผู้อำนวยการสกร.อำเภอนาเชือก จำนวนบุคลากร ข้าราชการครูจำนวนสองคน ครูอาสาสมัครจำนวนสามคน ครูกศน.ตำบลจำนวนสิบคน ครูสรช.จำนวนสิบคน และบรรณารักษ์จำนวนหนึ่งคน ดำเนินงานตามบทบาทภารกิจดังนี้ งานตามนโยบายของรัฐ จัดกิจกรรมโครงการอบรมภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ เพื่อให้กลุ่มเป้าหมาย ฝึกทักษะการฟัง การพูด การอ่าน การเขียนภาษาอังกฤษด้านอาชีพได้ และนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพได้ โครงการจัดตั้งศูนย์ความปลอดภัย เอ็ม โอ อี Safety Center กศน.อำเภอนาเชือก โดยได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์ความปลอดภัย และเข้าใช้ระบบมาตรฐานความปลอดภัย เอ็ม โอ อี Safety Center ตามการบริหารจัดการระบบฐานความปลอดภัย จัดกิจกรรมโครงการอบรมการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาทางกาย จิตและสมองของผู้สูงอายุ การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีนักศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานรวมทั้งสิ้น หนึ่งพั ห้าร้อยยี่สิบหก คน แบ่งเป็นระดับประถมศึกษาจำนวน ยี่สิบสอง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน ห้าร้อยห้าสิบสาม คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน เก้าร้อยห้าสิบเอ็ด คน ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนดังนี้ การพบกลุ่ม กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน อาทิเช่น โครงการปฐมนิเทศนักศึกษา กศน.อำเภอนาเชือก ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการอบรมส่งเสริมให้ความรู้การป้องกันอัคคีภัย โครงการกีฬาร้อยแก่นสารสินเกมจังหวัดขอนแก่น โครงการอบรมส่งเสริมให้ความรู้ขับขี่ปลอดภัยไร้สารเสพติดในช่วงเทศกาลขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการจิตอาสาเพื่อชุมชน โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้การทำโครงงาน โครงการพัฒนาวิชาการติวเข้ม เติมเต็มความรู้ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นในรายวิชาทักษะการเรียนรู้ ช่องทางการพัฒนาอาชีพ ทักษะการพัฒนาอาชีพ การพัฒนาอาชีพ การเงินเพื่อชีวิต ระดับม.ปลาย วิชาทักษะการเรียนรู้ ภาษาอังกฤษเพื่อชีวิตและสังคม วิชาช่องทางการขยายอาชีพ ศิลปศึกษา การศึกษาต่อเนื่อง มีแนวทางการจัดกิจกรรมการจัดการศึกษาต่อเนื่องดังนี้ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ มีการนำหลักสูตรในระบบ ซี Smart มาจัดตั้งกลุ่มโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป จำนวน ห้า กลุ่ม พัฒนาอาชีพรูปแบบกลุ่มสนใจ หก ชั่วโมง จำนวน สี่สิบสอง กลุ่ม อาทิเช่น วิชาการทำยาหม่องปลาม การทำน้ำยาปรับผ้านุ่ม การทำน้ำยาล้างจาน การทำฮอร์โมนไข่ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาชีวิต อาทิเช่น โครงการสุขภาพดี ชีวีมีสุข โครงการดูแลสุขภาพในช่วงฤดูหนาว โครงการชุมชนห่วงใยใส่ใจสุขภาพ โครงการสุขภาพจิตดีห่างไกลโรค การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการอบรมส่งเสริมการเรียนรู้ประชาธิปไตย เป้าหมาย หนึ่งร้อย คน ทำได้ หนึ่งร้อย คน โครงการอบรมส่งเสริมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เป้าหมาย หนึ่งร้อย คน ทำได้ หนึ่งร้อย คน เศรษฐกิจพอเพียง โครงการเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมาย หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ทำได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ กศน.อำเภอนาเชือก มีความมุ่งมั่นในการจัดการศึกษา เพื่อเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ทุกช่วงวัย โดยการจัดกิจกรรมที่มีความหลากหลาย เหมาะสม และครอบคลุมประชาชนทุกช่วงวัย มุ่งเน้นการเพิ่มพูนทักษะ Reskill พัฒนาทักษะ Upskill และการเรียนรู้ทักษะใหม่ New Skill การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย โดยมีการจัดกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุด เช่น กิจกรรมบ้านหลังเลิกเรียน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ไอ ซี ที มีกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายเช่น กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจัดที่ตำบลนาเชือก ตำบลสันป่าตอง ตำบลหนองโพ และตำบลสำโรง กิจกรรมมุมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดสำหรับชาวตลาด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่ กิจกรรมครอบครัวรักการอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ ทั้งนี้ ห้องสมุดประชาชนและศูนย์ ไอ ซี ที อำเภอนาเชือก ได้ร่วมจัดกิจกรรมร่วมกับครูกศน.ตำบล และครูสรช โดยมีกิจกรรม มุมส่งเสริมการอ่านประจำกศน.ตำบลและสรช กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน งานอื่นๆ เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันกีฬาเชื่อมสัมพันธ์วันครู ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายกิจจาหมอกเจริญ นายอำเภอนาเชือก เป็นประธานในพิธีเปิด ณ สนามกีฬาโรงเรียนเทศบาลนาเชือก เข้าร่วมกิจกรรมวันครู เพื่อระลึกถึงพระคุณบูรพาจารย์ ส่งเสริมเชิดชูเกียรติวิชาชีพครู ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมโรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์ รับการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาโดยต้นสังกัด โดยมีนางชนกพรจุฑาสงฆ์ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานในการประเมิน ร่วมกิจกรรมโครงการส่งเสริมสุขภาพด้านการออกกำลังกายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สวนสาธารณะโสภี อำเภอนาเชือก ร่วมเป็นเกียรติและจัดนิทรรศการเรื่องกังหันน้ำพลังงานฟรี ในการประเมินสถานศึกษาพอเพียง เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ณ กศน.อำเภอวาปีปทุม และกศน.อำเภอนาดูน รับการประเมินสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายอำนาจโตน้ำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยเป็นประธาน ร่วมเป็นวิทยากร โครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติด ของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม จังหวัดมหาสารคาม สาขาอำเภอนาเชือก